สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาสอนนะครับวิธีการวิเคราะห์กราฟนะครับ นะฮะด้วยการดู price action นะครับสำหรับเทรดเดอร์นะครับที่กำลังฝึกเทรดนะครับด้วย price action กันนะครับคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตลบรายละเอียดออกก่อนนะครับนะจะได้มาดูกันนะครับ เบื้องต้นเนี่ยสำหรับการดู price action นะครับผมแนะนำเรื่องของการเทรดเอาไว้นะครับหลาย ๆ ครั้งเลยก็คือนะครับควรดู time frame ที่มีความชัดเจนนะครับนะไล่ตั้งแต่ time frame สิบห้า นาทีขึ้นไปนะครับโดยสำหรับ day trade เนี่ยไม่ควรเกิน นะฮะ time frame สี่ ชั่วโมงนะครับเพราะว่า สี่ ชั่วโมงเนี่ยก็ถือว่าเป็น time frame ที่ค่อนข้างใหญ่นั่นเอง นะครับทีนี้เรามาโฟกัสกันนะครับระหว่าง สิบห้า นาทีถึง สามสิบ นาทีว่านะครับเราจะเทรด time frame ไหนนะครับเบื้องต้นเลยสำหรับการดู price action เนี่ยนะครับผมจะดูกรอบ หนึ่ง ชั่วโมงกันก่อนว่า ตอนนี้เนี่ยกำลังเกิดอะไรขึ้น นะครับ จุดแรกที่ต้องดูก็คือลักษณะของการปรับฐานนะครับ การทำราคา high นะครับหรือว่า low ที่สูงขึ้นนะครับยังไงอย่างเช่นตอนนี้เนี่ย นะครับตัวทองคำนะครับมีการทำ high กับ low ที่เป็นไงครับเพื่อนๆดูนะครับเห็นไหมครับ high กับ low ก็คือจุดสูงสุดกับจุดต่ำสุดของกราฟ นะครับตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นว่ามี high กับ low ที่สูงขึ้นเราลองแกะกันดูก่อนนะครับเพื่อนๆลอง mark ดูนะครับเวลาที่เพื่อนๆจะเทรดเนี่ยลอง mark กันดูก่อนนะครับว่า เอ่อ high กับ low อยู่ตรงไหนอ่าอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยผม mark เอาไว้เห็นไหมครับ เขามีการทำ high กับ low ที่สูงขึ้นอย่างเงี้ยเรียกว่าลักษณะของการปรับฐานขึ้นนั่นเองอ่านะครับ ทีนี้นะครับ price action สังเกตนะครับกรอบนี้นะครับนะจะเห็นว่า มีสีเขียวมากกว่าสีแดง นะครับเห็นไหมครับเพราะว่าอะไรครับลักษณะของการปรับฐานขึ้นเนี่ย จากที่เรา mark เอาไว้เมื่อกี้ก็คือ high กับ low ที่สูงขึ้นนั่นหมายความว่าเป็น up trend นะครับนะฮะทีนี้สีเขียวก็ย่อมต้องมากกว่าสีแดงอยู่แล้วนะครับนะ ทีนี้ครับเวลาที่เราจะมาหา timing หรือว่าจังหวะที่จะใช้ในการเข้าเทรดเนี่ย นะครับเราจะดูจากตัว price action อ่านะครับ นะฮะจากตัว price action นะครับอย่างแรกเลยนะครับ price action เนี่ยจะต้องมีลักษณะของ price action B ที่ชัดเจนนะครับ B ย่อมาจาก buy นะครับนะ S ย่อมาจาก sell นะครับนะ นะครับลักษณะของ price action B ที่ชัดเจนนะครับหนึ่งนะครับนะฮะ มีอะไรบ้างนะครับ price action B นะครับลักษณะของ price action B ก็คือลักษณะของแท่งเทียนที่มีเนื้อเทียนที่ นะครับเป็นสีเขียวเต็มแท่งแบบนี้อ่านะครับ B ชัดเจนเห็นไหมอ่านี่นะครับนะหลายๆแท่งเลยยาวๆเลยนะครับ อ่า นะครับทีนี้นะครับจุดที่ผมจะเข้าเทรดเนี่ยเราจะดูเรื่องของการเบรก นะครับ high ก่อนหน้า นะครับนะเพื่อนๆลองย้อนดูนะครับจุดที่เขาสามารถ นะครับเบรกทะลุ แนวต้านหรือว่า high ก่อนหน้าได้ก็คือจุดนี้ นะครับอ่าเพื่อนๆลอง mark กันดูนะนี่นะครับนะนี่คือจุดที่เขาเป็นเรียกว่าเป็นแนวต้านนะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับนะเพราะฉะนั้นตัวกราฟเนี่ยเมื่อ break ได้ sideway down ลงมานะครับ แล้วเริ่มมี price action B ตรงนี้เนี่ยที่ยาวกว่าเพื่อนเนี่ยนะครับปิดแท่งนะครับนะ หลังย่อ test แล้วเนี่ยเริ่มมีการปรับฐานขึ้น เพราะฉะนั้นตรงนี้เริ่มมีแรงแล้วเห็นไหมครับ เราจะหาจังหวะ B ตามขึ้นไปนะครับนะจากตัว price action เห็นไหมครับนี่แนวเฉียงนะ เราใช้เส้น trend line ดูด้วยนะครับ มีการเบรกเส้น trend line ขึ้นมาอีกรอบบริเวณนี้เนี่ยตรงนี้เรียกว่าเป็นจุดที่ผมจะเข้า B อีกไม้นะครับนะ อ่าเข้า B อีกไม้นะครับ ก็เริ่มเติมไม้แล้วนะแต่จริงๆก็ยังมี position ที่หลักๆ เราถือกันอยู่ก็คือตรงนี้นะ เรียกว่าเป็นจุด break out ย่อ test นั่นเอง นะครับ เพราะฉะนั้น setup ของผมนะครับก็จะ รอย่อ test แล้วปิด price action B ได้ก็จะ B ตามอีกรอบนะจุดนี้ นะครับ นะเราเริ่ม B กันนะครับ ทีนี้ take profit เนี่ยเราจะตั้งตรงไหน นะครับ ที พี นะครับผมจะใช้ นะ low นะครับกับ high ของเมื่อวานนะครับ นะใช้ Fibo นะลากขึ้นมานะครับ ลากขึ้นมา ทีนี้ ที พี ผมจะตั้งยังไง ผมจะใช้ตัว extension Fibo นะครับนะ ลากแล้วดึงลงมาที่ Fibo ห้าสิบ อ่านะครับนะ ที พี นะครับเราจะตั้งที่ Fibo หกสิบจุดแปด ก่อนนะครับตรงนี้นั่นหมายความว่า ที พี ของผมนะตอนนี้วันนี้นะครับจะอยู่ที่บริเวณสอง นะครับอ่าบริเวณ high ก่อนหน้าก่อนนะสองหกหกสาม ถึง นะครับไม่เกิน สองหกหกแปด นะครับนะสำหรับ ที พี ตอนนี้นะครับนะอ่าที่ผมวาง trade setup กัน นะครับหนึ่งนะครับจุดที่ผมพิจารณาในการเปิดไม้ตอนนี้นะครับก็จะมีเรื่องของการปรับฐานนะครับ ปรับฐานก็คือการทำ high สูงขึ้น low สูงขึ้นเห็นไหมที่ผม mark ให้ดูอ่านี่นะครับนะ high สูงขึ้น low สูงขึ้น นะฮะสองนะครับ ก็คือการ break out break out ก็คือ break out ตรงบริเวณแนวต้านขึ้นมา นี่คือแนวต้านก่อนหน้าเห็นไหมครับนะจุดที่เราจะเข้ามาก็คือแนวย่อ test นั่นแหละนะครับแนวนี้นะอ่าแนว break out นะครับสามก็คือเรื่องของ price action B ที่มีออกมานะครับรวมถึงการ break out แนวเฉียง ตรงนี้ นะครับเป็นเหตุผลให้เราเปิด position หรือว่าวางไม้ B นั่นเอง นะครับ take profit เนี่ยสำหรับเทรดเดอร์ที่เทรดตามกราฟเทคนิคเนี่ยหลักๆส่วนใหญ่ก็จะมองไปที่บริเวณแนวต้านหรือ high ก่อนหน้าก่อนนะอ่าเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ทิ้งไม่ได้นะครับทิ้งไม่ได้นะครับนะอ่าเพราะฉะนั้น setup ของเรานะครับหนึ่ง target แรกจะอยู่ที่บริเวณ สองหกหกสาม ตรงนี้นะอันนี้มุมมองส่วนตัวนะนะครับ target ที่สองนะครับตามกรอบ Fibo extension จะอยู่ที่ สองหกหกหก ถึง สองหกหกเจ็ด นะครับบริเวณนี้ อ่าอาจจะถ้าเกิดว่าเขาเคลื่อนที่มาถึง สองหกหกสาม เนี่ยอาจจะใช้ trailing stop นะครับเลื่อน การไว้ครึ่งหนึ่งก็บริเวณ สองหกห้าเจ็ด ก็ได้ แล้วก็ run ต่อไปนะครับแบบนี้ก็ได้นะครับนะ อ่า เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการวาง trade setup นะครับ ทีนี้ นะครับดูยังไงถ้าเกิดว่ากราฟเริ่มจะหมดแรงนะครับ เพื่อนๆสังเกต price action นะถ้าเกิดว่าเขาเริ่มปรับตัวขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแล้วอยู่ๆนะครับมี price action sell เกิดขึ้นนะแท่งแดงนะครับยกตัวอย่างบริเวณนี้ นะครับถ้าเพื่อนเห็นกราฟขึ้นมาเรื่อยๆแบบนี้นะครับนะปรับฐานขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ อ่าแล้วอยู่ๆเนี่ยมี price action sell หนึ่งแท่งที่ยาวกว่าแท่งเขียวก่อนหน้านะครับนะอ่า นะครับ อย่างนี้นะครับเห็นไหมครับแท่งแดงหนึ่งแท่งเนี่ยเขายาวกว่าแท่งเขียวก่อนหน้า สามถึงห้า แท่งเลยนะครับฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนั่นหมายความว่าเขาเริ่มสะท้อนแรงขายออกมานะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องปิดออเดอร์นะ อ่าหรือถ้าเพื่อนๆนะครับบีบมาเรื่อยๆนะครับแล้วไปเจอแท่งแดงที่กลืนกินนะครับเรียกว่าแท่ง bearish engulfing นะครับนะอ่าลักษณะแบบนี้ก็ใช้ได้นะควรหาจังหวะออกจากตลาด นะครับเห็นไหมครับแท่งแดงหนึ่งแท่งนะครับอ่านี่นะครับนะกลืนกินแท่งเขียวสามแท่งอย่างนี้นะครับเรียกว่าลักษณะของแท่งเทียนกลับตัวเพราะฉะนั้นต้องปิด position ฝั่ง buyer ออกนะครับงั้นตอนนี้มีแท่งแดงยาวๆหรือยังครับนะ มียัง นะดูเฉพาะของวันนี้ก่อนนะ วันนี้เนี่ยกราฟเพิ่งมาแค่นี้นะครับมีแท่งแดงยาวหรือยังฮะยังไม่มีนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ยังมีแท่งเขียวอยู่นะถ้ามีแดงยาวให้ปิดออกนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ หาจังหวะ run ต่อนะครับนะก็สำหรับ setup ของเรานะครับวิเคราะห์กราฟตามเทคนิคนะครับผมอ่าบวกกับ price action แล้วก็นะครับจะเป็นคร่าวๆประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นวิธีการดูกราฟนะครับเพื่อนๆศึกษาไปเรื่อยๆแล้วก็นะครับหาจังหวะ นะครับเข้าเทรดตามประสบการณ์ของเพื่อนๆได้นะครับหรืออาจจะค่อยๆเรียนรู้นะครับจากเทคนิคเทรดที่ผมนะครับแชร์ให้ใน TikTok ก็ได้นะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ